กระต่ายกินเนื้อ
กระต่ายกินเนื้อ เรานี่ถือเป็นอะไรนะโค้งน้ำ
เป็นโค้งน้ำครับใช่ครับ
แล้วก็ได้พื้นที่สูง
ใช่ครับใช่ครับ
พอสูงโดยลมโดยทิศทางมันไม่ได้มีต้นไม้มาบังมีอะไรโปร่งโล่งสบาย
ใช่ครับลมมันจะโฟ
วิวหลักล้าน
ได้เลยครับ
นะมาใช้บริการหลักร้อย เทควิวได้แบบว่า
เต็มที่เลย
เต็มที่เลยนะ ถ้ามาก่อนก็ได้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะแอบอิจฉาหน่อยๆนะเพราะว่าห้องน้ำหรือแบบถ้าผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้านพักก็ถือว่าโอ้โหใกล้กัน
เดินกันได้เลย
สวัสดีครับวันนี้ เดินทางกันมา กาญจนบุรีครับอบอ้าวเลยครับอากาศแต่ว่าก็ ดีครับที่นี่ข้อดีมีต้นไม้แล้วก็ มีแม่น้ำที่นี่ กระต่ายกินเนื้อนะครับแล้วก็ น่าจะประมาณสัก3 ปีได้ลานตรงนี้นะไอ้ว่าน้ำแล้วก็เดิมทีก็เป็นเรื่องของ ค่ายลูกเสือ ก่อนอื่นมาก็อยากแนะนำกันเช่นเคยครับ ไฟชีตติด ด้านข้างรถยนต์เนี่ยครับที่ผมถือลงมาด้วยครับตัวนี้ของ Octoman Outdoor นะครับนี่มาเป็นถุงอย่างนี้เลยครับใช้ง่ายสะดวกง่ายครับ ติดตั้งหรือถอนได้ง่ายครับมาก็เป็นถุงใส่เสามี4 เสานะครับแล้วก็คานก็1ท่อนยืดได้3 เมตรเชือกแล้วก็ตัวไฟชีตเนี่ยฮะไฟชีตแล้วก็ สำคัญก็คือตัว แม่เหล็กตัวนี้ครับ แม่เหล็กแรงดูดสูงตัวนี้ครับที่จะเป็นพระเอกของงานนี้อ่ะให้มาอย่างเงี้ยเป็นท่อนอย่างนี้ครับประกอบง่ายครับก็คือแค่ต่อท่อนตัวนี้ครับ3ท่อนตัวนี้สามารถยืดได้ถึง3 เมตรเลยนะครับเป็นเหมือนแท่งเหล็กตัวนี้ปุ๊บเนี่ยฮะ แม่เหล็กตัวนี้ก็10 กิโลนี่รับได้สบายนะครับพอดีก็สามารถปรับได้นะครับทิศทางรถบางคนหลังคารถเป็นสูงนะครับก็ให้ตัวเนี้ย ค่อมไว้กับเนินหรือว่า จะขวางอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ก็ปรับใช้ได้ของผมมี curve อยู่นิดนึงนะฮะ แล้วผมก็หมุนตัวนี้ ให้มันได้แนวขวางไว้อย่างงี้อ่ะอีกตัวหนึ่ง โอเคตัวนี้ก็ ง่ายๆครับถอดออกง่ายครับ แค่น้ำหนักหน่อยแล้วก็ประกอบเอาค่ะ นะฮะก็ได้อย่างนี้แล้วรอเอาไว้ ผมก็เล็งฝั่งโน้นเล็งฝั่งนี้ อ่ะสองด้านฝั่งนี้วางเนี่ยฮะอาจจะบิดหน่อยๆเพราะว่าโค้งรถมันต่างกันใช่ไหมครับอาจจะปรับนิดนึง อย่างนี้ก็ได้อ่ะก็รับอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นตัวล็อก หมุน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  นะเราก็จะได้คานรับ ง่ายๆครับแล้วก็เกี่ยวตัวนี้ไว้ ใช้ ตัวเกี่ยว ตัวนี้ติด เกี่ยว3 เมตรปุ๊บ มีขนาด2 เมตร2ต้นแล้วก็ 2.5 2 ต้นนะครับ ก็เรียบร้อยครับเราก็ได้ไฟชีตขนาด3 คูณ 4 เมตรนะครับเรื่องราววันนี้ของสวัสดีครับเดี๋ยวเรานัดไว้กับคนทำร้านที่นี่กระต่ายกินเนื้อนะครับ แล้วก็ มีโอกาสได้คุยกันหลายๆเรื่องตั้งใจไว้คุยหลายๆเรื่องแล้วก็สัมผัสถึงบรรยากาศที่นี่เดี๋ยวไปคุยกับ คุณวินดีกว่าครับ คุณวิน แห่ง
กระต่ายกินเนื้อ
กระต่ายกินเนื้อ เอาอันดับแรกก่อนเลยนะ
อืม
ทำไมต้องกระต่ายกระต่ายต้องกินผักหรือเปล่าต้องกินทำไมต้องกินเนื้อครับ
โอเคคือที่เนี่ยครับเป็นค่ายลูกเสือมาก่อน
ครับผม
แล้วเมื่อก่อนเรามีปลูกผักออร์แกนิกนะครับ
อ๋อ
ให้ลูกเสือทานครับ
อ๋อเป็น character ของค่ายลูกเสือเก่าครับผม
ใช่ เราก็เลยเรียกแบรนด์ผักว่าเสือกินผัก
เสือกินผัก
ใช่แล้ววันที่เรามาทำแคมปิ้งอะครับก็หาคำที่
ครับผม ครับ ครับผม
matching กับของเดิม
ของเดิม
ก็เลยให้มัน convert กันนิดนึง contrast กันนิดนึงครับเป็นกระต่ายกินเนื้อเสือกินผัก
เป็นกระต่ายกินเนื้อ อืมอ๋อ
แล้วเดี๋ยวต่อไปจะมีค่ายลูกเสือครับชื่อค่ายลูกเสือเสือกินผักครับ
อ๋ออยู่ไหนครับ
อยู่บริเวณด้านหน้าครับ
อ๋อด้านหน้าโอเค
ก็ ทางบริเวณ ลานกางเต็นท์ก็คือจะใช้บริเวณที่ติดแม่น้ำ
อืม
ครับ
ก็คือเดิมทีผมว่าประมาณสัก30 ปีมันก็คือค่ายลูกเสือ
ใช่
อะไรนะสิทธิ
ค่ายลูกเสือสิทธิศึกษา
เดิมทีถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆผมเกิดไม่ทันเราเกิดไม่ทัน
<laughs>
<laughs> เอาเล่นเอาเล่นก็คือเป็นที่รู้จักแล้วก็พอน่าจะ3 ปีนะโควิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือมันเริ่มทำที่นี่
ก็คือแบ่งใช่ไหมเราไปใช้วิธีแบ่ง
ใช่ใช่ใช่พื้นที่บางส่วนของค่ายลูกเสือติดแม่น้ำแควแควน้อยใช่ครับ
พื้นที่บางส่วนแต่นี่แควน้อย แควน้อยแควน้อยใช่ไหมครับตัวนี้โอ้โห
ใช่ครับ
เรานี่ถือเป็นอะไรนะโค้งน้ำ
เป็นโค้งน้ำครับใช่ครับ
โค้งน้ำแล้วก็ได้พื้นที่สูง
ใช่ครับใช่ครับ
พอสูงโดยลมโดยทิศทางมันไม่ได้มีต้นไม้มาบังเป็นอะไรโปร่งโล่งสบาย
ใช่ครับลมมันจะโฟครับ
ประมาณ3 ปี
ได้ครับประมาณ3 ปี
ได้นะประมาณ 3 ปี3 ปีที่นี่ถ้าพูดถึงฟังก์ชันก็คือ
ครับ
on ground กันได้หลายจุดมีหลายลานมีหลายจุดมากหลายลานมาก
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอัน
ยกตัวอย่างข้างหลังเราคือ
อย่างอันนี้จะเป็นลานแรกที่เราเริ่มทำนะครับ
อันนี้อ๋อนี่อันแรกเลยพระจันทร์
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับผม
เพราะตอนที่เริ่มทำก็เห็นว่าลานเนี้ยต้นไม้ค่อนข้างเยอะ
เยอะครับ
ครับ จริงๆเป็นต้นไม้ที่คุณพ่อปลูกตั้งแต่สมัยทำค่ายลูกเสือครับ
ครับผม
ต้นไม้มันก็เลยจะเป็นแนวแนวนิดหนึ่งที่
แนวนิดหนึ่ง
อ่าครับ
คุณพ่อเป็นคนมีระเบียบ
ใช่ใช่ใช่ ก็เลย
<laughs>
เริ่มทำที่ลานนี้ก่อนครับชื่อลานพระจันทร์
ครับผม พระจันทร์แล้วก็ติดกันก็ฝั่งนู้นก็เป็น
ฝั่งนู้นจะเป็นลานกระต่าย
ลานกระต่ายใช่ไหม
ลานกระต่ายจะติดกับเครื่องเล่นเด็กครับ
เครื่องเล่นเด็กอ๋อก็มีเครื่องเล่น
ก็เลยจะเหมาะให้แบบเป็นแบบ family ใกล้ห้องน้ำนิดนึงครับ
Family โอเคก็สะดวกไปอีกระยะหนึ่งอีกระยะ
ใช่ใช่ครับผม
กับส่วนข้างบนก็จะมีอีกหลายๆลาน
มีลานนับดาวมีลาน Untitled
คร่าวๆเดี๋ยวเราไปเห็นของจริงกัน
ได้เลยครับ
ไม่ที่นี่ไม่เฉพาะแค่ลานก็จะมีเป็นในส่วนของบ้านพัก
มีบ้านพักด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้มีเต็นท์แต่อยากได้บรรยากาศเหมือนแคมปิ้ง
ครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านพักกันดีกว่าว่า หน้าตายังไงสะดวกและก็เหมาะกับใครบ้างหากใครสนใจมาที่นี่ ข้างหลังก็คือเป็นลักษณะของบ้านพักเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ใครที่ไม่สะดวก on ground ก็จะมีอย่างนี้
ใช่ครับ
service ด้วยมันมีเรียกอะไรยังไงได้บ้างครับเผื่อมีโอกาสได้มาพัก
ถ้าเป็นบ้านสองชั้นเราจะเรียกว่า barn house นะครับ
บ้านเฮาส์เนี่ยครับ
ก็คือจะเหมาะกับแขกประมาณสักแขกครอบครัวใหญ่
ครับไอ้นี่ถือว่าเป็นหลังเดียวกันหรือว่าหลังเดียวกันใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับเป็นหลังเดียวกันเลย พักได้ประมาณ15ท่านครับ
แล้วก็มีห้องซอยมี
มี3ห้องนอนครับ 1ห้องนั่งเล่นครับ
ครับผมอ๋อโอเคและใต้ถุนบ้านก็ดูแลอย่างดีโอ้ยิ่งเล่นลานข้างหน้าก็
คืออยากให้บรรยากาศเหมือนแคมปิ้งก็คือกางเต็นท์มานั่งกินแต่เวลานอนก็คือนอนห้องพัก
โอ้โห เป็น family มากๆนี่ถือว่าเป็นเรือนเก่าตั้งแต่เดิมสมัยคุณพ่อเลยอ๋อ
ใช่ ใช่ตั้งแต่สมัยคุณพ่อทำค่ายลูกเสือเลยเมื่อก่อนก็จะเป็นบ้านพักของครูอะครับที่เข้ามาดูแลเด็กนักเรียน
ครับผม เด็กๆก็นอนพื้นไป
ใช่ใช่ใช่ครูก็จะใช่ครับนอนที่บ้าน
ครูก็นอนบ้าน <laughs> แอบ
ได้เลย
นี่บรรยากาศน้ำจะอย่างนี้ตลอดไหมครับ
ใช่ครับแม่น้ำแควน้อยแควน้อย
แม่น้ำแควก็จะได้
จะไหลตลอดใช่ครับใช่ครับอันนี้คือถ้าล่องไปตามน้ำก็คือจะเข้าอำเภอเมืองเลยครับ
อารมณ์นี้ตลอด ใช่ มาจากไหน อ๋อนี่อ๋อโผล่ที่
จะไปโผล่ที่ท่าน้ำครับ ที่ตรงหน้าเมืองครับ
หน้าเมืองและส่วน
อันนี้ก็คือจะมาจากไซโยกครับ
ไซโยอ๋อครับ
จริงๆถ้ามากันกลุ่มใหญ่ครับเราสามารถเล่น paddle board ได้
ไปเดอะบอร์ดโอเค
ครับก็คือสามารถติดต่อเล่น paddle board ได้
ได้
ครับ
อีกส่วนหนึ่งของตัวบ้านพักที่รู้สึกจะมินิมอลลงมาหน่อยสำหรับแบบกรุ๊ปเล็กๆคนเล็ก
ใช่ครับ อันนี้ก็กลุ่มประมาณสัก4-8 คนครับ
ๆ 4-8 คน
ที่เราจะเรียกกันว่า cabin ครับ
cabin
ครับ
นี่แหละก็คือมี2หลังแต่2 หลังก็จะซอยหลังละมีละ 2 ห้อง
ใช่ครับมีสองหลัง หลังละสองห้องครับ
โอเค cabin
ได้4-8 ท่าน
โอ้ข้างในสะดวกกว้างขวางมาก
ครับ
นะฮะเป็น2เตียงผม
ใช่ครับใช่ครับ
ไปดูห้องนั้นเมื่อกี้2เตียงแล้วก็ห้องน้ำนี่โหใหญ่โตมาก
<chuckles>
ก็อำนวยความสะดวกกันไปนะ
ใช่ครับใช่
ฮะเพราะเราอยากให้อยู่ธรรมชาติและยิ่งออกมาข้างนอกเห็นไหมก็มีเก้าอี้มีพื้นที่สวนเหมือนที่เรายืนอยู่นะฮะออกมาสัมผัส
ใช่ครับ สามารถนั่งกิน
นะโอ้สบายไหม
หมูกระทะทำบาร์บีคิวอะไรอย่างงี้กันได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเป็นทางเลือกกันไป
ครับ
หนุ่มๆสาวๆอย่างเราอะนะอย่างเราอะนะอย่างเรานะ
ครับ อืม <chuckles>
<laughs> เราก็จะไปกางเต็นท์กัน
ใช่ครับ
นะกางข้างหน้าก็ได้ไม่ว่ากัน
ครับ
กางเต็นท์โน่นนี่สนุกสนานปิ้งอะไรผู้หลักผู้ใหญ่ก็นอนห้องแอร์เย็นสบายเบาะนุ่มๆ
ก็นอนบ้านใช่ใช่ครับ จะได้สะดวกกับครอบครัวที่บางที
ใช่ใช่ แล้วไม่ต้องอ้างอาม่าอะไรจะบอกว่าทำไมไม่พาอ้วไปด้วยไม่ได้แล้วเพราะที่เนี่ย
อ่า ใช่ใช่ เพราะบางทีแบบ
มาได้
อาม่าก็อยากจะมาด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องผมว่ามันเป็นเรื่องการเที่ยวเป็นครอบครัว
ใช่ครับมีลูกค้าทุกกลุ่มมากัน
ไปเลย อาม่าคุณแม่คุณปู่คุณย่าไม่งอนแน่
ใช่ครับใช่ครับ
รับรองได้
ครับผม
หลานๆมรดกได้เหมือนเดิม <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ใช่ใช่สวัสดีครับมาทั้งทีวันนี้ต้องนิดนึงคุณวินดื่มกาแฟไหมครับ
<chuckles> ครับผม ได้เลยครับ
ได้นี่หมายถึงว่า
พร้อมครับ <chuckles>
อันไหน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไปหาที่นั่งดื่มกาแฟกับ มุมวิวหลักล้าน
ได้เลยครับ
นะมาใช้บริการหลักร้อยโอ้โหมันช่างนะพักกันสักครู่ครับ
ได้ครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
และนี่แหละครับถือว่าเป็น วิวหลักล้าน
ครับ
นะ มาที่นี่ไม่ควรพลาด
ใช่ครับ
นะที่ตรงนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับคุณวินจุดตรงนี้ลานตรงนี้
เรานึกชื่อไม่ออกครับ
นึกชื่อไม่ออก
ก็เลยตั้งชื่อว่า Untitled ครับก็คือไม่มีชื่อ
Untitled ไม่มีชื่อ
ใช่ครับ
มันมี Untitled 1 2 3อะไรด้วยนะ
ใช่ครับก็จะเป็นลานที่เป็น private อะครับลูกค้าสามารถจองล่วงหน้าได้
private ใช่ ใช่ใช่
ถ้าจะมานอนที่นี่
แต่น้อยนิดนะครับเดี๋ยวบอกนึกถึงลานที่ว่า
ครับ
Untitled 1 2 3นี่จะอะไร เรา private จริงๆเน้น private ก็หลังสองหลังคือแบบอะไรกันอย่างนั้นเลยไม่วุ่นวายแน่เพราะมันเป็นเฉพาะมันเป็นอะไรก็เป็นลักษณะของเนินไร่แล้วก็เนี่ยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
take view ได้แบบว่า
เต็มที่เลย
เต็มที่เลยนะสไลด์เรื่องนี้เลยนะโอเค
สไลด์ขึ้นด้านนี้เลยครับ
แล้วก็การเดินทางของสวัสดีครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณหลายๆส่วนเหมือนเก้าอี้นั่ง
ครับสบายมาก
สบายนะนี่ทรง butterfly ตัวนี้เป็นของ
อืม
Nomadic ตัวนี้ดีไซน์ได้หมดอยากได้ลายไหนเหมือนเราที่นั่งอยู่ครับลายเนี้ยอยากได้ลายในมือถือเข้าไปให้เขาทำเป็นผ้าอย่างเงี้ยให้ออกมาเลย
อ๋อครับ
เป็นผ้า 600D จะตัดเป็น low chair เป็น butterfly ได้หมดถือว่าเป็นเก้าอี้ที่แบบเรา custom ได้
ครับ
นะหรือจะเก้าอี้เก่าจะรักชอบเก้าอี้คุณปู่ เก้าอี้โครงยังอยู่แต่ผ้าขาดอะไรเงี้ยก็เอาไปให้เขาเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรบ้างถือว่า custom กัน
อื มครับ
ก็เข้าไปดู Nomadic เมื่อเบรกที่แล้วถามว่าเป็นคนดื่มกาแฟไหมชวนดื่มกาแฟสักแก้วครับคุณวิน
ครับ ใช่ครับ ได้เลยครับ
ได้เลยครับพร้อมครับดื่มกาแฟไหมครับ
<chuckles> ทานครับทานครับ
เป็นคนทำ เปิดร้านกาแฟด้วย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็หลายหลายที่ด้วยใครมาเมืองกาญจนบุรีนะจ๊ะ อำเภอเมืองถนนคนเดิน
ถนนคนเดินครับใช่ครับบ้านสิทธิศักดิ์
ผมเพิ่งทราบเลยนะฮะนี่แหละฮะเป็นทายาท <laughs> ถือว่าทายาทของคุณรุ่นไหนครับของคุณปู่คุณทวด
ใช่ครับ ใช่ครับ ของคุณทวดครับ
ของคุณทวดนะ บ้านศิษย์
สิทธิสังครับ
หลังเหลืองๆครับเดินต้องแวะ
ใช่ครับอยู่ถนนคนเดิน
กาแฟขนมเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
นะก็แวะเวียนกันได้นะทุกคนต้องมากาญจนบุรีและก็นี่หนึ่งบรรยากาศของกาญจนบุรีนะ
ครับ ใช่ครับ
ที่เดินทางมาของเราก็ไม่พลาดที่จะแนะนำกาแฟกันอีก2อย่างนะเหมือนตัวแรกนะเป็นกาแฟของโรงกาแฟคั่วละมุน
อืม
นะครับเป็นกาแฟไทยบางของก็ละมุนละเบนมาแล้วทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนหรือจะ
เป็น drip bag เลยใช่ไหมครับอืมเหมาะกับบรรยากาศแคมปิ้ง
ใช่ครับแต่เราจะ ใช่เขาเรียกอะไรอ่ะ slow bar กันไป slow bar อาจจะบดมือบดอะไรต้มมอกาพอดอะไรตัวเนี้ยจัดการได้เลยหรือจะแบบไม่มีอุปกรณ์ก็เหมือนกล่องที่เห็นนะฮะ
ใช่ๆๆ อาเป็น drip bag ใช่
ตัวเนี้ยครับเป็น drip แบบแค่ฉีกนะคนที่คุ้นเคยกับ
ใส่น้ำร้อน
drip ก็ใส่น้ำร้อนปุ๊บ
ทานได้เลย
โอ้โหอย่างกับกาแฟสดพกติดตัวไว้ตลอดเวลานี่คือข้อดีของบรรยากาศกาแฟนะเป็นคนดื่มกาแฟขนาดไหนครับคุณบินถ้าให้พูดถึงกาแฟ
อาครับ ครับ ก็ดื่มทุกวัน
ดื่มเป็นอะไร
พอดีจะชอบกินอเมริกาโน่ครับ
โอเคถือว่ากาแฟกับแคมป์นี่
เหมาะกันมาก
มันคู่กันนะมันเป็นอะไรที่แบบคู่กัน
คู่กัน เช้าๆนะครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างเรามาทำแคมป์3 ปีนะผมว่าเห็นบรรยากาศของ สีสันความเป็นละมุนของกาแฟแน่เลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับเห็นเขาแบบ
ที่ลูกค้าก็ตอนเช้าก็จะตื่นมาดริปกันนะครับ
นะ drip กันนะ drip กันนะ drip กันนะมันมีความฟันขโมง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
กลิ่นแบบกาแฟก็ โอยโอย
ครับ
โรยโรยโชยโชยมานะ
ใช่ครับ
นะผมว่าบรรยากาศต้อง ก็ไม่พลาดคนแคมป์นะพอเป็นแคมป์เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบด้วยความว่าบางคนก็ไปสายอุปกรณ์บางคนก็มาสายเบา
ครับ ครับ
นะผมว่าแนะนำอีกหนึ่งเรื่องราวของทั้งสายอุปกรณ์และสายเบาได้นะ
ครับ
อุปกรณ์เต็มที่ไปเลยครับแต่กาแฟที่จะแนะนำเนี่ย
ครับ
มันเบามากครับ
อ๋อ
<laughs> หรือคนสายเบาก็เอาตัวนี้ไปก็จะเบาขึ้นอีก เหมือนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยครับในส่วนนี้ครับ
อา
นี่ตัวนี้ครับเป็น Coffee Advance นะครับ เป็นกาแฟ
อืม
โดย process เขาคือการอัดกาแฟผ่าน process ไนโตรเจน
อืม
เป็นกาแฟพรีเมียมที่อัดไนโตรเจนมา
ครับ
คุณภาพหรือคุณภาพเขาจะเหมือนเดิม และมีความเข้มข้นความพรีเมียม
อืม อืม ครับ
ข้อดี แล้วก็ข้อดีส่วนหนึ่งพกง่ายติดตัวง่าย ถือว่า 2023 นี่ไม่ควรพลาด
อืม
แล้วก็ มี 5 รสชาติ เหมือนที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็น Tea and Coffee
ทีใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็มี cold brew ที่เป็นผลไม้
อืม ครับ
cold brew ที่เป็นโกโก้ แล้วก็เอสเปรสโซ่แล้วก็มอคค่า 5 รสชาติ
อ๋อครับ
แล้วแต่ชอบ
อืม
นะครับ แล้วก็ หลายคนอาจจะงงว่ามันจะดื่มยังไง มันจะอย่างนี้มันไม่ใช่ มันคือกาแฟที่สกัดแบบเข้มข้นมาเลยครับพรีเมียมเข้มข้น
อืม อืม
เราก็จะเอาไปผสมชอบน้ำร้อนก็ใส่น้ำร้อน ชอบน้ำเย็นก็ดื่ม
ครับ
หรือน้ำผลไม้ที่ฮิตกัน เป็น top on
อ๋อเป็น ใส่น้ำส้มอา
orange coconut หรืออะไรเงี้ยได้หมด
ครับ
หรือน้ำเปล่าหรืออะไรได้หมดเลย ผมว่าหรือนม
ครับ
ใช่ใช่ใช่วันนี้อยากแนะนำ
ครับ
นะฮะไหนๆเคยเห็นผ่านๆมาบ้างไงคุณวิน
ใช่ครับใช่เคยเห็นครับ
เดี๋ยววันนี้ให้ลองเลยครั้งแรกเลยกับ
อืมเยี่ยมเลย
อย่างนี้เลยนะ คุณวินเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็น cold brew แล้วกันนะช่วงบ่ายๆสายๆอย่างนี้นะ
ได้ครับ ครับ
เพราะวันนี้น่าจะไปสองแล้วล่ะ
ได้
<laughs> แต่ cold brew เอา cold brew นี่ cold brew โกโก้กับผลไม้เอาตัวไหนดีครับ
เอาเป็นผลไม้ก็ได้ครับ
ผลไม้นะทีเดี๋ยวนะอ่ะนี่เลยครับ
ครับ
ขออนุญาตมอบให้ครับนี
โอ้ขอบคุณครั่บ
ง่ายๆก็คือแค่ดึงสติกเกอร์ตัวนี้ออก
ครับผม
แล้วคุณวินจับให้มั่นนะ จับให้มั่นนะอย่างนี้นะ แล้วเราบีบเข้าไปในน้ำวันนี้ผมเตรียมน้ำเย็นเนาะ
โอเค
คุณวินลองดูเลยอ่ะลองดูอ่ะ โอ้มีโอ้ด้วยว้าวว้าวนี่แหละครับ นี่คือความเข้มข้นกดให้หมดเลยครับคุณ
โอ้
ว้าว
ครับ
เป็นไงครับ สะดวกไหมครับ
สะดวกมากเลย
อ่ะนี่เราเตรียมน้ำไว้เกือบครึ่งแก้วเลยนะคุณวิน เนี่ยเป็นไงครับ นี่แหละเป็นกาแฟที่แบบ10-15
อืม
ทีคุณสามารถลิ้มลองรสชาติของมันได้ กรณีแบบไม่สะดวกไปร้านหรือไม่ เอาแบบเร่งๆด่วนหรืออะไรหรือพกติดตัวง่ายอะไรเงี้ยนะผมว่าก็ลองดูในเพจได้ครับ
ดีเลยครับ
เพจของ Campster แล้วก็ รายละเอียดอื่นๆอะไรเงี้ยเข้ามาสอบถามได้นะฮะที่นี่ กระต่ายกินเนื้อมีลานอีก 3-4 ลานที่ไม่ได้แนะนำกันแล้วก็มีรายละเอียด
ใช่ครับ
ผมว่ากว่าจะสวย
ครับ
มันไม่ธรรมดาคำว่าไม่ธรรมดา <laughs> ปาดเหงื่อกันมาเยอะ
<chuckles>
<laughs> ได้เดี๋ยวเบรกหน้าเราไปเดินดูกันไปเดินคุยกัน ว่ากว่าจะสวยอย่างที่เห็นวันนี้กว่าจะเป็นที่รู้จักในวันนี้
ครับ
โอ้โหมันผ่านอะไรมาบ้าง
<chuckles>
<laughs> โอเคพักกันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
แล้วก็ยังคงอยู่กันที่ กระต่าย
กินเนื้อ
ครับผมกับคุณวินแล้วก็บรรยากาศที่
ครับ
นะฮะอยากให้เห็นแล้วก็ สัมผัสกันเหลือเกินหลายคนเคยมาหลายคนยังไม่เคยมาก็
ครับ
ไม่น่าจะยุ่งยากตัดสินใจในการมา
<chuckles>
<laughs> ก็ที่นี่เน้นย้ำอีกทีก็คือบริการในการให้บริการในการกางเต็นท์กาวแล้วก็มีบ้านพักด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับพูดถึงฟังก์ชันที่นี่จริงๆฝากท้องฝากอะไรไว้ได้
ใช่ครับมี
ที่นี่เหมือนบ้านพักเนี่ยครับถือว่ารวมอาหารเช้าแล้ว
อาครับ
เป็นอะไรครับคุณวินพอจะ
เป็นมีไข่กระทะครับมีข้าวต้มมีข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่ๆใช่ครับ
ให้เลือกก็สวิตกันไปก็ถือรวมในบ้านพักแล้ว เพราะว่าอาจจะไม่สะดวกในการอย่างอื่นๆนะฮะแล้วก็ไว้ใจกันได้แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยก็ถือว่าสำหรับคนกาวเนี่ยก็ไปสั่งได้ไหมครับเสาร์อาทิตย์
ครับ เดี๋ยวต่อไปสามารถสั่งจองล่วงหน้าได้หรือสั่งได้ใช่ครับ
นะครับ ก็เปิดครัว บอกกันได้ก็เดี๋ยวทำให้ทานกันแต่ละส่วนก็จะมีราคาในการกางแตกต่างกันไป
ครับ ใช่ครับ
นะครับเหมือนที่ไกลๆตรงนู้นเหมือนที่เรานั่งดื่มกาแฟกันเมื่อกี้
ครับ
ก็จะเป็น Untitled 1 2 3อันนี้ก็อีกราคาหนึ่งนิดนึงเพราะมันเป็นเรื่องของ
ใช่ครับ อาครับเพราะเป็นลานไพรเวต
ลาน private นะแต่ส่วนที่เรายืนตรงนี้คือลานที่ชื่อ
ครับ นับดาวครับ
นับดาวนับดาวนี่ถือกว้างสุดของที่นี่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะนับดาวถือเป็นพื้นที่กว้างสุดแต่ว่าก็เนี่ยฮะสัมผัสบรรยากาศได้เหมือนกัน
เป็นพื้น เห็นน้ำติดน้ำเหมือนกัน
นะ เห็น
ครับ
แม่น้ำแควได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
นับดาวแล้วก็ส่วนนับดาวถ้าเราหันหน้าถ้าเราหันหลังให้แม่น้ำแควก็จะซ้ายมือก็จะเป็นอเด
ใช่ครับลานอาเดครับ
ลานอเดใช่ใช่ก็มีให้เลือกกันไป แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีอีกลานหนึ่งใช่ไหมครับตรงโน้น
ปกติจะเรียกกันว่าลานทททครับ
ททท
ครับก็เป็นลานที่ทททเคยมาจัดงาน
ก็เธอ เคยมาจัดงานอ๋อ
ก็เลยใช้เรียกกับ
เหมาะอะไรอีเวนต์ใช่ไหมครับแบบอีเวนต์เปิดตรงเปิดตัว
ใช่ครับใช่ครับ ลานอาเดก็เคยจัดงานแต่งงานครับใช่ครับสามารถจัดได้เหมือนกัน
อ๋อแล้วแต่ mood tone ที่จะชอบ
ใช่ใช่
แล้วแต่ชอบครับแล้วแต่ชอบเอาที่ชอบที่ชอบนะ
<chuckles> ครับ
มาที่นี่ครับพูดถึงบรรยากาศโดยรวมทั้งปีของกระต่ายกินเนื้อนะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ถ้าหน้าร้อนก็อาจจะร้อนนิดนึงแต่ก็ด้วยความที่มีร่มไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ร้อนนิดนึงครับ ครับผมอ่าฮะใช่โอ้เราได้ร่มไม้ครับผม
ก็สามารถพักได้ครับเราสามารถเอาแอร์มาได้นะครับถ้ารู้สึกร้อนเกินไป
พักได้ ได้ ที่นี่ก็สวิตเรื่องระบบไฟเราก็ได้รองรับได้อยู่หน้าฝนยังไง
ใช่ครับ หน้าฝนก็จริงๆเป็นช่วงที่เหมาะกับการกางเต็นท์นะครับเพราะว่า
นะใช่ส่วนตัวผมก็ชอบนะส่วนตัวผมเป็นคนชอบ
หลังฝนตกนี่ ใช่เพราะเดี๋ยวนี้อุปกรณ์
เลือกร้อนเลือกฝนดีกว่าร้อนมั้ง
เต็นท์ส่วนมากก็จะกันน้ำใช่
เดี๋ยวนี้ก็จะ support เราได้ดีมาก ซื้อมานะไม่เคยโดนน้ำเลยมันก็เสียชื่อเต็นท์เปล่าๆ
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องที่แบบ แบ่งปันกันไปใช่
ครับ
พูดถึงที่เนี่ยครับถ้ามาในละแวกนี้หรือว่าอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว หลายคนถ้าไม่เคยมากาญจนบุรีมากางเต็นท์กับเราสามารถไปเที่ยวอะไรได้ยังไงได้บ้างครับ
ถ้าที่ใกล้ลานเลยก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านเก่านะครับ
ครับ อ๋อครับม
ครับก็มี ทำไว้ค่อนข้างดีเลยมีปราสาทเมืองสิงห์นะครับ
ครับผมอ๋อ
มีเมืองมัลลิกา
อ๋อโอเคมาริกา
ครับหรือว่าถ้าไปน้ำตกเอราวัณก็ประมาณ1 ชั่วโมงครับสามารถขับรถได้
ครับผม
ครับ
หรือจริงๆถ้าเข้าเมืองไปร้านกาแฟอะไรนะ
ก็ดีเลยครับบ้านสิทธิสัง
อะไรนะ ก็ไม่น่าจะเกินสัก
<chuckles> ครึ่งชั่วโมงครับ
ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะดีนะ
ใช่ครับ ดีครับดีครับ <chuckles>
<laughs> ก็แวะเวียนกันได้ถนนคนเดินก็ไม่ควรพลาดนะ
ใช่ครับสกายวอล์ก
อ่าอ๋อสกายวอล์กอันใหม่ใช่ถือว่าใหม่เลยนะสกายวอล์กก็ได้ทั้งหมดแหละครับกลางวันไปเที่ยวกลางตอนเย็นๆก็มา
ใช่ครับใช่ครับใช่ กลับเข้ามาที่นี่
ธรรมชาติหุงหาอาหาร
ใช่ครับครับ
กินกัน นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าสนใจมากอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูลานทททหน่อย เมื่อกี้ผมค้างคำถามว่า กว่าจะสวยนะ
ครับ
มันก็มีเรื่องราวมี story ของมันเห็นสวยๆอย่างเงี้ยนะกว่าจะสวยนี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ ใช้ได้อยู่ครับ
<laughs> ใช้ได้อยู่ใช่
เพราะอย่างที่นี้ปลูกหญ้าก็ค่อนข้างเยอะครับ
เยอะใช่ไหม
เยอะมาก
มีปัญหาอะไรอยากแชร์ไหมครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำลานแต่แบบยังไม่มีประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณวินแบบสักเรื่องสองเรื่องเหมือนเรื่องหญ้าเรื่องพื้นเรื่องระดับน้ำเรื่องห้องน้ำเรื่อง traffic เรื่องไฟอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ก็ส่วนมากก็ถ้าเป็นพื้นที่ที่ลูกค้ากางบ่อยๆอะครับ
อยากแชร์ ครับ
มันก็จะมีการที่หญ้าตายบ้าง
หญ้าตาย
เราก็อาจจะต้องมีการแบบพักหญ้า
พักหญ้า
หรือถ้าบางโซนที่ช่วงนี้ผมเองก็ปรับเองเหมือนกันก็อาจจะทำเป็นลานหินเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ในบริเวณที่หญ้าตายบ่อยจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ
ก็เป็นประสบการณ์กันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถือว่าอ๋ออันนี้ Ancestor 2ก็จะลงที่ก็จะเห็นเนี่ยฮะหลายคนยังไม่เห็นได้ดูจากตรงนี้ใช่ใช่ใช่ อันนี้ถ้าเป็นรถพวกรถบ้านพวกแวนอะไรเงี้ยสามารถ
รถบ้านสามารถจอด
ริม
ริม
ไซต์นี้ได้เลยใช่ไหมครับอ๋อครับผมก็รองรับกันได้เนาะพวก
ใช่เลยได้เลยครับ ใช่ครับ
rooftop เต็นท์พวกอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปผมอาจจะเป็นแบบคล้ายๆเอาเต็นท์มากางให้อะไรเงี้ย
อ๋อ อนาคตเราอาจจะเป็นแบบว่าเป็นเต็นท์น็อกดาวน์
มี พร้อมนอนพร้อมนอน
ให้พร้อมนอนพร้อม
ใช่
ก็เก๋ดีนะเก๋ดีเป็น
ครับอาจจะเป็นลาน
แต่ตรงนี้ ก็เป็นราคาที่แบบไม่ได้เป็น
ราคาเท่ากับอ่อนเก่า
เท่า อ๋อเหรอโอ้ก็ไม่ได้เป็น private อะไรแต่ว่าถ้ามาก่อนก็ได้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะแอบอิจฉาหน่อยๆนะ เพราะว่าห้องน้ำหรือแบบถ้าผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้านพักก็ถือว่าโอ้โหลิงใกล้กันโอ้นี่สบายมากเลยนี่เราบอกทริคนะครับทริคแบบว่า
เดินกันได้เลย <chuckles>
ถ้ามาลานทททนะครับ
ครับ
ลูกๆหลานๆเราก็นอนกาวกันได้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยู่กับเคเบิล
เคบินใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เข้าไปนี่แหละ ง่ายมากห้องน้ำเด็กๆอาจจะใช้ในบ้านร่วมกันก็ได้ครอบครัวเดียวกันก็ไม่ว่ากัน
ใช่ครับใช่
คนที่ต้องใช้ธรรมชาติร่วมกันทุกคนใช้ธรรมชาติฝากดูแลยังไงบ้างครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้แยกขยะนะครับใช่อาจจะแยกของสดแยก
แยกให้โอเคนี่ปัญหาหนึ่ง ครับผม
ถุงพลาสติกอะไรอย่างนี้ออกจากกันนะครับ
ไอ้ส่วนที่มันต้องชำระมันก็จะชำระได้ง่ายไอ้ส่วนที่ประโยชน์มันก็จะได้มีเกิดขึ้นนะฮะ
ใช่ บางทีเราจะได้สามารถเอาไปทำปุ๋ยทำอะไรเพิ่มได้
โอเคถ้าสนใจหรือว่าติดตาม ความเคลื่อนไหวจองห้องพักจองติดต่ออยากเข้ามานอนที่กระต่ายกินเนื้อติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ถ้าสะดวกที่สุดก็จะเป็นทาง Facebook นะครับ
Facebook ใช่ครับ
ใช่ครับ Facebook กระต่ายกินเนื้อนะครับลานกางเต็นท์ครับ
ครับผม search เจอเลยไม่ซ้ำไม่ซ้อนกับใครแน่ใช่ไหมถือว่านี่คือเรื่องราวของคนทำลานนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
คุณวินแล้วก็ กว่าจะสวยก็ยุ่งยาก
ครับ
อย่าเห็นว่าสวยแล้วก็
<chuckles>
สนุกกับมัน
ครับ
จะทำก็ต้องเรียนรู้กับมัน
ใช่ครับ
นะครับผมว่าหลากหลายปัญหาครับเราก็แค่เป็นส่วนหนึ่งที่ชวนกันมาคุยนะครับแล้วก็ได้ดื่มกาแฟกันสวัสดีครับนะแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับทั้งทางคุณวินแล้วก็ในส่วนของสวัสดีครับนะครับทางเพจเราทาง
ได้เลยครับ
MVTV เราเจอกันได้ทุก วันอาทิตย์ 16:30 น.นะครับแล้วก็เจอคุณวินหนึ่งครั้งแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะเจออีกยังไง
ได้เลยครับ ได้เลย
อนาคตมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับที่นี่
อาจจะมีโอกาสกลับมา ก็ต่อไปน่าจะมีเต็นท์ให้ลูกค้าให้เช่าครับพร้อมกัน
คิดว่า ไม่ใช่ เอาองค์อาหารก็สั่ง
สามารถสั่งได้หมูกระทะมีครับ
เสาร์อาทิตย์นะ หมูกระทะเย็นย้ำหมูกระทะหมูกระทะก็
สามารถจองได้
เย็นๆเนี่ยไม่ต้องอะไรมากก็สั่งหมูกระทะเดี๋ยวเราลองดูเราก็อยากลองเหลือเกิน
ใช่ครับ <chuckles>
เราลองมาทุกแคมป์ครับหมูกระทะหากใครสนใจนะที่นี่ถือว่ากิจกรรมมาทำงาน meeting อะไรก็สะดวกมาก
ใช่ครับ
มีหลายงานแล้วที่มาเนี่ยใช่ไหมครับแล้วก็
มีรายงานแล้วครับ
โดยพื้นที่ฟังก์ชันก็เลือกใช้กันดู
ใช่ครับ
นะครับฝากที่กระต่ายกินเนื้อ